ผู้นำไทยประกาศชัด ไทยจะไม่เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจ เป็นถ้อยแถลงที่มีความหมายลึกซึ้งและทรงพลัง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงจุดยืนที่มั่นคงของประเทศไทยในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับความขัดแย้งและการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างเข้มข้น คำประกาศนี้ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงเจตจำนงของประเทศในการรักษาเอกราช อธิปไตยและศักดิ์ศรีในเวทีโลก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามหาอำนาจระดับโลกได้พยายามขยายอิทธิพลของตนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจการทหารหรือเทคโนโลยีประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางของภูมิภาคย่อมเป็นจุดที่หลายประเทศให้ความสนใจ การประกาศของผู้นำไทยจึงเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะยืนอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของชาติ ไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลหรือแรงกดดันจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้อยแถลงนี้ยังสะท้อนถึงนโยบายต่างประเทศของไทยที่ยึดมั่นในความเป็นกลางและการทูตแบบสมดุล ไทยต้องการเป็นเพื่อนกับทุกประเทศศัตรูกับไม่มีใคร ซึ่งเป็นแนวทางที่ไทยยึดถือมาโดยตลอด การไม่เลือกข้างอย่างสุดโต่งช่วยให้ไทยสามารถรักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ การค้าและความมั่นคงกับทุกประเทศได้โดยไม่สูญเสียผลประโยชน์ของตนเอง นอกจากนี้ผู้นำไทยยังเน้นว่าประเทศไทยจะมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจจากภายใน สร้างความมั่นคงทางพลังงานและอาหาร เพื่อให้ประเทศมีความสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น การไม่เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจไม่ได้หมายความว่าไทยจะปิดประเทศหรือแยกตัวออกจากโลก แต่หมายถึงการเลือกเส้นทางของตนเองอย่างมีวิจารณญาณ และไม่ให้ใครมาชี้นำอนาคตของประเทศแทนประชาชนไทย ในเวทีโลกการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเช่นนี้ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีความกล้าและมีวิสัยทัศน์ รู้จักปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างมีศักดิ์ศรี นอกจากนี้ยังช่วยเสริมความเชื่อมั่นในสายตาของนักลงทุนต่างชาติว่าไทยเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพทางการเมืองและมีทิศทางที่แน่นอน เมื่อมองในมิติของภูมิรัฐศาสตร์ การไม่ตกเป็นเครื่องมือของมหาอำนาจถือเป็นแนวทางที่ฉลาด เพราะในยุคที่โลกแบ่งขั้วระหว่างกลุ่มตะวันตกกับกลุ่มตะวันออก ประเทศเล็กหรือขนาดกลางที่รักษาความเป็นกลางได้ย่อมมีพื้นที่ในการดำเนินนโยบายที่ยืดหยุ่นมากกว่า ไทยสามารถใช้จุดแข็งนี้เป็นประโยชน์ในการเจรจา สร้างความร่วมมือและดึงดูดการลงทุนจากทุกฝ่ายโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกผูกมัดกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผู้นำไทยยังกล่าวย้ำว่าประเทศไทยจะยึดหลักการทูตเพื่อสันติภาพ ส่งเสริมความร่วมมือในภูมิภาคและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจา ไม่ใช่การเผชิญหน้าซึ่งเป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของไทยในฐานะประเทศแห่งรอยยิ้มที่รักสันติ การดำรงจุดยืนเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นผลดีต่อประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ในภาพรวมคำประกาศของผู้นำไทยถือเป็นการตอกย้ำว่า ประเทศไทยจะเดินหน้าอย่างมั่นคง บนเส้นทางของตนเองด้วยความเคารพในอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติ พร้อมเปิดรับความร่วมมือจากทุกประเทศบนพื้นฐานของความเสมอภาคและผลประโยชน์ร่วมกัน นี่คือแนวทางที่สะท้อนถึงความเข้มแข็งทางความคิดและความเป็นผู้นำที่แท้จริงของชาติไทยในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอน คำประกาศของผู้นำไทยที่ว่าไทยจะไม่เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจ นั้นเป็นถ้อยแถลงที่มีความหมายลึกซึ้งและสะท้อนถึงอุดมการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศของไทยในยุคใหม่ได้อย่างชัดเจน เป็นถ้อยคำที่ไม่เพียงแสดงถึงความภาคภูมิใจในเอกราชของชาติ แต่ยังเป็นการยืนยันต่อประชาคมโลกว่า ประเทศไทยพร้อมจะเดินหน้าด้วยหลักการที่มั่นคงและอิสระภายใต้แนวทางของตนเอง ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในภูมิภาคที่สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ แม้ในยุคล่าอาณานิคมประเทศไทยก็สามารถใช้การทูตอันชาญฉลาดและความยืดหยุ่นในการปรับตัว เพื่อหลีกเลี่ยงการตกอยู่ภายใต้อำนาจของมหาอำนาจในยุคนั้น การประกาศในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการสานต่อจิตวิญญาณของบรรพบุรุษไทยที่ปกป้องแผ่นดินด้วยสติปัญญาและความสามัคคี ในยุคปัจจุบันที่โลกเต็มไปด้วยการแข่งขันของประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย และชาติพันธมิตรต่างๆ การรักษาความเป็นกลางของไทยเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง เพราะแต่ละฝ่ายต่างต้องการดึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เข้ามาอยู่ในอิทธิพลของตน การประกาศจุดยืนเช่นนี้จึงเป็นสัญญาณว่า ไทยจะไม่ยอมให้ตนเองกลายเป็นเวทีแข่งขันของมหาอำนาจ หรือถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการกดดันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นโยบายไม่เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจ ยังสะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับอธิปไตยของชาติ และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนไทยว่า รัฐบาลจะไม่ยอมให้ผลประโยชน์ของประเทศถูกครอบงำโดยแรงกดดันจากภายนอก แต่จะยึดผลประโยชน์ของคนไทยเป็นหลัก ผู้นำไทยยังกล่าวย้ำว่าประเทศจะเดินหน้าในแนวทางขององค์การพึ่งพาตนเอง สร้างความเข้มแข็งจากภายในและส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีโดยไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากมหาอำนาจจนเกินไป แนวคิดนี้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะยาวของไทย ที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และส่งเสริมความมั่นคงทางพลังงานและอาหาร การพัฒนาเช่นนี้จะช่วยให้ประเทศไทยมีอิสระในการกำหนดทิศทางของตนเองได้มากขึ้น และไม่ตกอยู่ในวงจรขององค์การพึ่งพาประเทศอื่นอย่างไม่จำเป็น นอกจากด้านเศรษฐกิจแล้วด้านความมั่นคงก็เป็นประเด็นสำคัญ ไทยตั้งใจจะรักษาสมดุลระหว่างความร่วมมือทางทหารกับประเทศต่างๆ โดยไม่ให้เกิดการผูกพันลึกซึ้งกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนกระทบต่อความเป็นกลาง เช่นการเข้าร่วมซ้อมรบกับทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน เป็นสัญญาณของนโยบายสมดุลทางยุทธศาสตร์ ซึ่งทำให้ไทยสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกฝ่าย ในด้านการทูตผู้นำไทยยังย้ำว่าประเทศไทยจะเป็นสะพานแห่งสันติภาพ ในภูมิภาคอาเซียนด้วยการส่งเสริมบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศ สนับสนุนการเจรจาและการแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นในทะเลจีนใต้ หรือความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ไทยพร้อมจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการส่งเสริมความร่วมมือและสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค นอกจากนี้ไทยยังคงให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านในกรอบความร่วมมืออย่างอาเซียน อาเซียน โดยเน้นหลักการ อาเซียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้ภูมิภาคนี้มีเอกภาพและมีน้ำเสียงที่เข้มแข็งในเวทีโลก การยึดมั่นในความเป็นอิสระของไทย จึงไม่ใช่แค่การปกป้องตนเองจากอิทธิพลของมหาอำนาจเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับภูมิภาคโดยรวม ในมุมมองของประชาชน คำประกาศนี้ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยรู้สึกภาคภูมิใจในชาติ และตระหนักถึงคุณค่าของความเป็นเอกราชที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้ การที่ผู้นำออกมาพูดอย่างมั่นคงและชัดเจนเช่นนี้ เป็นสัญญาณของความกล้าหาญและความมั่นใจในศักยภาพของประเทศ ว่าประเทศไทยสามารถกำหนดชะตากรรมของตนเองได้ โดยไม่ต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากโลกภายนอก ในภาพรวมแล้วคำกล่าวของผู้นำไทยไม่เพียงแต่เป็นนโยบายเชิงสัญลักษณ์ แต่ยังเป็นแผนการปฏิบัติที่มีรากฐานทางยุทธศาสตร์รองรับอย่างเป็นระบบ ทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองการทูตและความมั่นคงประเทศไทยจะยังคงยึดหลัก สมดุลระหว่างมหาอำนาจ เดินหน้าอย่างสง่างามในเวทีโลก ด้วยจุดยืนที่ชัดเจนว่าไทยจะไม่เป็นเครื่องมือของใคร สุดท้ายนี้คำประกาศดังกล่าวถือเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทยทุกคนตระหนักว่า ความเป็นเอกราชไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการต่อสู้และการวางนโยบายที่ชาญฉลาดมาหลายชั่วอายุคน การรักษาอิสรภาพทางการเมืองเศรษฐกิจและอุดมการณ์จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนไม่ใช่เพียงของรัฐบาลหากประชาชนทุกคนร่วมกันยึดมั่นในอุดมการณ์นี้ ประเทศไทยก็จะสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงในเวทีโลก และไม่ตกเป็นเครื่องมือของมหาอำนาจใดๆได้อย่างแท้จริง คำประกาศของผู้นำไทยที่ว่า ไทยจะไม่เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจ ยังสามารถขยายความได้ในหลายมิติ ทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองการทูตและสังคมซึ่งสะท้อนถึงแนวทางการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนและมั่นคง การประกาศจุดยืนเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ระหว่างประเทศปัจจุบัน แต่ยังเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคตของไทย ในด้านเศรษฐกิจการประกาศดังกล่าวสะท้อนถึงความตั้งใจของไทยที่จะไม่พึ่งพาเพียงมหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่งเท่านั้น แต่จะพยายามสร้างสมดุลทางเศรษฐกิจกับหลายประเทศ การพัฒนาภาคอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีภายในประเทศ การส่งเสริมธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงการสร้างแรงจูงใจในการลงทุนจากต่างประเทศบนพื้นฐานที่เป็นธรรมและเท่าเทียม ล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ไทยมีความสามารถในการแข่งขันสูง และไม่ตกเป็นฝ่ายพึ่งพาอำนาจใดอำนาจหนึ่ง ด้านการเมืองการประกาศนี้แสดงให้เห็นว่าผู้นำไทยต้องการให้ประเทศเดินหน้าโดยยึดผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นหลัก การไม่เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจหมายความว่าการตัดสินใจเชิงนโยบายไม่ถูกกำหนดโดยแรงกดดันจากต่างประเทศ แต่ขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ของไทยเอง การตัดสินใจเช่นนี้ช่วยสร้างเสถียรภาพทางการเมือง ลดความเสี่ยงจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ และเพิ่มความเชื่อมั่นทั้งในและนอกประเทศ ด้านการทูตการยืนยันว่าจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของมหาอำนาจยังสะท้อนถึงการดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบสมดุล ไทยจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดกับหลายประเทศ โดยไม่ยอมให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามากดดันหรือชี้นำไทย การรักษาความเป็นกลางนี้ช่วยให้ไทยสามารถเป็นตัวกลางในการส่งเสริมสันติภาพและความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียนและเวทีโลก การแสดงบทบาทเช่นนี้ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแรงของไทยในสายตาชาติอื่นๆ นอกจากนี้ด้านความมั่นคงก็ถือเป็นมิติสำคัญ ผู้นำไทยเน้นว่าประเทศจะรักษาเสถียรภาพทางทหารโดยไม่พึ่งพาอำนาจใดเพียงฝ่ายเดียว การเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารและระบบความปลอดภัยของประเทศอย่างมั่นคงและทันสมัย จะช่วยให้ไทยสามารถป้องกันภัยคุกคามและรักษาผลประโยชน์ของชาติได้อย่างแท้จริง ทั้งนี้ยังเป็นการยืนยันว่าไทยพร้อมเผชิญสถานการณ์ต่างๆด้วยความสามารถของตนเอง ในด้านสังคมและวัฒนธรรม การประกาศจุดยืนเช่นนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทยทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของความเป็นอิสระ การรักษาวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของไทยไม่ให้ถูกครอบงำจากอิทธิพลภายนอก รวมถึงการสร้างความภาคภูมิใจและความสามัคคีในหมู่ประชาชน การรักษาค่านิยมเหล่านี้จะช่วยให้ไทยมีรากฐานที่มั่นคงในการพัฒนาและก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นใจ การประกาศของผู้นำไทยยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ต่อประชาคมโลกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอิสระ มีความเข้มแข็งและมีวิสัยทัศน์ระยะยาวในการดำเนินนโยบายระหว่างประเทศ การยืนหยัดในหลักการเช่นนี้ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติและพันธมิตรทางเศรษฐกิจว่า ไทยเป็นประเทศที่มั่นคงมีนโยบายชัดเจนและไม่เปลี่ยนไปตามแรงกดดันจากภายนอก ในมิติของภูมิรัฐศาสตร์การประกาศไม่เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจช่วยให้ไทยสามารถรักษาความยืดหยุ่นทางการเมืองและเศรษฐกิจในสถานการณ์ที่โลกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การรักษาความสมดุลระหว่างมหาอำนาจหลายฝ่ายยังช่วยป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ทำให้ไทยสามารถเลือกพันธมิตรและโอกาสทางเศรษฐกิจได้อย่างอิสระ ในเชิงสรุปการประกาศว่า ไทยจะไม่เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจ ไม่ใช่เพียงถ้อยคำสวยหรูแต่เป็นแนวทางเชิงยุทธศาสตร์ที่สะท้อนถึงความเข้มแข็งทางอำนาจอธิปไตย ความมั่นคงทางเศรษฐกิจความสมดุลทางการทูตและความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของชาติไทย ประเทศไทยจึงพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ภายใต้หลักการที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะยืนหยัดเป็นเอกราช มีศักดิ์ศรีและสามารถกำหนดชะตากรรมของตนเองได้โดยไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมหาอำนาจใดๆ